สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้มาหาคุณตาวิเชียรนะ ทรงคือเออเห็นลูกสาวเพิ่นแล้วนะคะ จอดรถไว้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่แมวจะบุกนะคะ โอ้ยนึกว่าว่ามีคนอยู่ ถ้าจอดตรงนั้นเดี๋ยวแมวมันบุก บุกแล้วจะบ่ได้กินนะ จ้า แมวมันจะบุกอันนี้อาหารน้องแมวน้องหมา อันนี้ก็จะเป็นนมให้คุณตาวิเชียรแล้วก็ขนมนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นกับข้าวนะคะข้าวผัดเนาะ นี่
อาหารแมวเลยค่ะ
โอ้อาหารแมวมีอยู่อาหารแมวหมา คุณตากินข้าวแล้วบ่
กินแล้วค่ะ
กินยังเนาะ
โอ้ยจังว่า
ลูกเขยอีกบ่ ลูกเขยซื้อให้กินบ่
ลูกเคยซื้ออาหารให้กินซื้อขนมจีน
ซื้อยัง ขนมจีนอีกแล้ว มันเผ็ดแด้ขนมจีน
เออ
อันนี้มาถือไป เอากับข้าวให้น้องแมวก่อนเอาให้แมวก่อนก่อนที่มันจะบุก ไปเอาไปให้คนก่อนเนี่ย เห็นไหมที่จอดรถไว้ตรงโน้นนะมันสีบุกบ่แม่นยังดอก
เออแม่นความเจ้านี่
เออ ก็เลยจอดไปข้างนอกพุ่นเลย โอ้ยเทให้มันไปเลยให้หมาพร้อมเด้อ จะได้คุณตาจะได้กินข้าวแบบสบายใจ ไปไปไป ไปไปลูกไปไปกินเทให้มันรอดนั่น อย่าลืมหมา บ่โธ่มีไก่เพิ่มเติม เริ่มแห้งแรงไปนะไปกินเอิญเพิ่นเอิญ
เดี๋ยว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 
ไปเด้อเด้อไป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 กิน กินก้อนกินก้อนเออเออเออ โอ้ยเนาะ
ลายพิลึกพิลั่นจังวะ
เออหลายพิลึก กินก้อน เทเทให้บนรถอ่ะ ต้องให้อาหารแมวก่อนก่อนที่จะหาคุณตาไปเซียน มาพร้อมเด้ออย่าลืม คุณตาอยู่ยาบ้า
ครับผม
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศหนาวบ้างมันนี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้อากาศหนาวแล้วเก็บเป็นตาไปพี่น้องโอ้ยห่อน จากห่อนจากหนาวตอนนี้เป็นไปทั่วละ กินข้าวกินน้ำยังอ๋อก็มีมาม่าเต็มนึงนี่
ครับ
เศษมาม่าเต็มกินข้าวกินน้ำยังคะ
กินแล้วกินมาม่าเลยครับ
กินได้กินมาม่าเมื่อกี้นี่
ครับ
กินมาม่าเป็นเม็ดฮะ มาม่าไม่ได้ต้มมาเหรอ ใช่ไหมคุณตา ยังไม่ยังนี่ ไม่มีกับข้าวเลย
ผมมีเยอะแล้วครับ
เออไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีกับข้าวเลย
<laughs>
เนี่ยกินเลยแต่เช้าเที่ยงยังไม่ได้กินมันบ่
ครับผม
กับข้าวไม่มีเลยนะ โอเค โอ้ ไม่มีกับข้าวกินเดี๋ยวหนูวันนี้หนูมีข้าวผัดมาให้เด้อ
ครับผม
ข้าวผัดทะเลนะคะ
ครับผม
โอ้ คือไม่แต่เศษมาม่าคือประกวดแน่นอน มา ช้อนมีช้อนอยู่โอ้ มาคุณตาจะได้กินข้าวด้วย วันนี้หนูมีกับข้าวก็คือข้าวผัดเด้อ
ครับผม
ข้าวผัด อ๋อข้าวผัดนี่เป็นขนมกับนมด้วยนี่เด้อ ขนมแล้วก็นมจับดูก่อนก็ได้นะคะคุณตาเด้อนมขนมนี่ จับก่อนเป็นยังไม่คือซื่อๆเถอะ หนาวบ่
ครับผม
หนาวเนาะ เดี๋ยวใส่จานบ่หรือที่ไหนนี่
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์
เออ จานโอ้จานจานซ้ำ อืม ไอ้โอ้ย ฮะ เฮ้ย กินข้าวกินน้ำ กินเนาะคุณตาหิวข้าวหรือยังคุณตา
ครับ
หิวข้าวเจ้อ
ขอบคุณหลายอาจารย์เลย
อืม
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวว่า
ขอบคุณค่ะซื้อกับข้าวมาให้ตา
จ้า
เดี๋ยวว่าอาจารย์บ่มาว่าว่ะ
ให้ได้บุญกุศลหลาย
เออเนี่ยเทใส่จานเดิมนี่เด้อ
ครับผม
ใส่กล่องมันยากพี่น้องหรือว่าจะกินสองขาบบ่ กินทีเดียวแล้วนะ
ครับ
เออ
ๆอ่าเนี่ยพระอาจารย์น้อยเขาก็อยู่ดีไม่แห้งเนาะค่ะ
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งแล้วเนาะ อันนี้เป็นข้าวผัดทะเลนะคุณตาเอา
ครับผม
จับกินเลย
เพิ่นว่ามาเยี่ยมคุณตาบ่เนาะ
เออกินเลยค่ะคุณตา ปริมาณดอกนม นมกับขนมอยู่นั่นเด้อหรือว่าในกล่องบอก
ครับผม
กินกินเลยมา เอากินเลย กินเลยข้าวผัดทะเลสั่งมาใหม่ๆหมาดๆแม่ค้าให้อย่างพิเศษ
ค่อยกินได้
เออ
มงกินมง
เศษมาม่าเต็มเลยนี่ หมดสิบ่ขืนบ่
แต่ว่า
หนาวอยู่บ่คุณตาเป็นยังไงบ้าง
ครับหนาวครับ
หนาวบ่คะ
ครับ
แล้วถามพระอาจารย์น้อยเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
เออเพิ่นก็อยู่ดีไม่แห้งแล้วเนาะ
เพิ่นว่ามาเยี่ยมอีกบ่เนาะค่ะ
โอ้ยเพิ่นก็เวียกเพิ่นหลาย
เวียกงานเพิ่นหลายเนาะ
เวียกงานหลายแซ่บบ่คุณตา
ครับครับ
เป็นไดหนาวอยู่บ่เมื่อคืนนี่บ่ห่มจักคืน
ครับ
สามคืนพุ่น
ครับ
โอ้ยเริ่มหนาวแล้วตัวนี่แซ่บบ่คะ
นะ
ครับ
อืมพุ่นน่ะลืมลืมบอกเขาไว้ให้เฮ็ดตอนนี้น้อยๆ
อืม
อันข้าวผัดทะเลเพิ่นยำได้อยู่แม่นบ่คะ
ครับ
หมายถึงเคี้ยวได้อยู่เนาะ เออ นั่งกินข้าวเลยบ่นางนางงามนี่
กินแล้วค่ะ
กินแล้ว <laughs> กินหยัง
ค่ะ โอ้ยกินตำบักหุ่ง
กินแต่บักหุ่งเนาะ
ค่ะ
แซ่บบ่คะคุณตา
ครับครับ
ค่อยๆย่ำเด้อค่ะค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยว เฮ้ยเจ้าสิว่าให้ได้ แซ่บเนาะ
ครับ
กินเบิดเท่าเดียวว่าน่ะจานใหญ่น่ะหมดไหม หรือว่าจ้งไว้กินยามแลงอยู่บ่จังได เอาไปใส่ถ้วยก็ได้เนาะ
ครับ
อืม เออคุณตากินแซ่บค่อยๆกินค่ะคุณตา
ค่อยกิน
โอ้ หิวก็กินค่ะคุณตา ยามเที่ยงนี่กินหยังบัดนี้ถ้าบ่ได้มีข้าวผัดนี่
โอ
ยังบ่รู้เล้ย
ลังเทื่อค่ะลูกค่อยเพิ่นก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กินเมื่อวาน
บ่ตอนเที่ยงค่ะบ่คะ
ค่ะ
อ๋อ ไปกินข้าวผัดแล้วล่ะ ที่จริงคุณตานี่ต้องกินแบบอาหารที่มันอ่อนๆอย่ารสจัดเยอะ เพราะว่าเรา เราเฒ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมเราเฒ่าแล้ว นี่ก็เฒ่าตะกร้าเขาเพิ่นเบิดแล้ว นมมากินเลยเด้อคุณตาเด้อ
ครับครับ
อยู่ดีมีแห้งได้
ครับ
หนูได้สิไปเวียกแล้วเด้อบัดนี้กินเลย
มันยืนมันยืนอาจารย์
จ้า
อาจารย์ก็จะดีไม่แห้งคือกันค่ะ
จ้า
เนี่ย
มาดามก็ได้
ค่ะ
ให้ได้บุญกุศล
เออกินหมูกินคำใหญ่เถอะคุณตา ไหวไหม ค่อยๆกินเด้อ
ครับ
มีแขวอยู่หรอบ้า มีอยู่แม่นไหมคะ
แคว
แขวมีหลายอยู่เนาะ
ครับ
แควแล้วหมดแล้ว
โอ้ <laughs> เขาเบิดเลยอ๋อกินเลยค่ะนะ คำบักใหญ่เลยอ๋อ โอ้ยคำใหญ่แห้ง <laughs> เออกินเลยคุณตาหนูเซลเล่นนี่สิดอก กินให้อิ่มนะคะ ไปกันเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วอะ
ครับครับครับ
ค่ะอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ในนี้อาจารย์
แล้วว่าขึ้นฮอดพระอาจารย์หน่อย
อ๋อคิดฮอดพระอาจารย์ รักสิคิดฮอดเฮาอยู่บ่สัน <laughs> พระอาจารย์หน่อยไปกันเด้อคุณตาไปอีหลีเด้อบัดนี้
ครับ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 
ขึ้นฮอดแล้วแล้วเอาเอาของมาให้เนาะ
เออ เออเราก็เอาของมาให้แล้วแหละเราใจดี
เราใจดี
เราเป็นพระที่เมตตา
เพิ่นเป็นเมตตาคน
กินค่ะคุณตาเอ้ย
เพิ่นก็ได้บุญ
หนูก็ซอยเจ้าได้ซ้ำนี้ละ
เพิ่นก็ได้บุญกุศลหลายๆเพิ่นก็ได้
ซื้อกับข้าวน้ำมาให้อ่ะ ไปก็เด้อบาดนี้
ค่ะให้มาให้มาดามอยู่ดีไม่แห้งได้บุญกุศลนำกันหลายๆ
จ้า อันนี้แมว
อ๋อ
โอ้ย กินแซ่บกินนัวอีหลีอ่ะ
อยู่เฮือนกับมากันน่ารักขนาดอยู่เฮือนก็ได้
อืม น่ารักขนาดอย่าไปเลี้ยงมันเถอะให้ผู้รอด
ออกลูก ค่ะ
ให้ผู้รอดอ่ะ
ค่ะ
คุณพ่อท่าลิปสติกมั้นี่
บอกหมดเลย
เป็นยัง
เออ
สิบ่งามเด้ <laughs> เอ้ยเนาะ คุณตาเพิ่น
ขึ้นฮอดพระอาจารย์หน่อยเนาะ
เออก็ยังว่าหั่นละ
เพิ่นอยู่ไกลบ่ค่ะว่านอนนี่เนาะ
ว่านอนในบ้านก็ไกลเติบอยู่ละ
โอ้
ไปก็ได้อีหลาน้ำ
ค่ะ <laughs> ให้มาดามได้บุญกุศลนำกันหลายๆค่ะ
จ้า ไปละบัดนี้ งานข่อยก็หลายอยู่ แต่ละมือแต่ละเดย์ <laughs> มาดามเมืองโพ งามตลอดบ่ เกือบสวย คนส้มมาดามเมืองโพว่างาม ขอบคุณที่ชมค่ะมูจักหรือความงามเป็นยังไง แต่งอะไรก็แล้วนะคะแต่ละมือ มื้อนี้อากาศครึ้มตลอดเลยนะคะ คิดถึงชีวิตโอ้ยยังค่าเกือบก่อย ไปทางไหนดีเนาะคอยก็ได้ คลิปนี้มาดามเมืองโพก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้มาดามเมืองโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แต่ละวันแต่ละเดย์ของชีวิต ไปแล้วนะ